ผลตไม้ผลมะม่วงเป็นดอกออกมาแล้วก็บางทีถูกลมพัดมันก็โดนลงแต่ยังเป็นดอกอยู่นั้นก็มีบางช่อเป็นลูกเล็กๆแต่ตพัดไปก็โดนทิ้งไปก็มีบางช่อยังไม่ได้เป็นผลเล็กเลยเป็นดอกเทนั้นแหละมันหักไปลมพัดบางชอ่อจะเป็นลูกโตๆแล้ว เกือบจะหามแล้วก็ลมพัดถูกลมพัดตกไปก็มีบางผลจนจะสุกแล้วมันดดนไปก็มีลมมันพัดคน,นเราก็เหมือนกันเกิดมาบางทีก็อยู่ในท้องก็ตายไปก็มีออกมาวันสองวันตายไปก็มี เดือนสองเดือนสามเดือนตายไปกว่ามีเนี่ยมันเตนโตเลยที่เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วตายไปกว่ามีอย่างนี้บางคนก็ท่อเสียชราแล้วทุงตายไปกว่ามีเมื่อนึกถึงบุคคลแล้วก็นึกถึงผลไม้ที่มันไม่แน่นอนนักบวชเราก็เหมือนกันอย่างนั้นอ บวชพรรษาหนึ่งศึกไปก็มีบางทียังไม่ได้บวชเลยเป็นพ้าขาวนะพระพ้าขาววิ่งหนีก็มี <c oughs> <c oughs> ไม่ได้บวชเป็นขาวเลย <c oughs> บางคนโกนผมต่วหนีแล้วก็มีบางคนก็อยู่พันสามเดือนสี่เดือนหนีก็มีบางคนไนบวชเป็นเนร เมนเป็นพระพรรษาสองพรรษาแล้วสึกไปก็มีสี 4, ่ห้าพรรษาแล้วสึกก็มีเหมือนกับผลไม้อยู่ในป่าเอาแน่นอนไม่ได้ดอกไม้ผลไม้มันก็ถูกลมเหมือนกันถูกลมมาพัดก็ตกไปเลยไม่ได้สุกจิตใจมนุษย์เรานี่ก็เหมือนกันถูกอารมณ์มาพัดไป อกอารมณ์ชุดไปมาดึงไปตกไปก็เหมือนกันกับผลไม้พวกตัวองค์ท่านก็เห็นเหมือนกันเห็นสภาพของธรรมชาติของผลไม้ใบไม้แระนึกถึงสภาวะของพระเนนซึ่งเป็นบริษัทบริวารของท่านก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นฉะนั้นผู้ปฏิบัติแล้วก็ถ้ามีปัญญานะถ้ามีปัญญาเราดูอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะมีครูบาอาจารย์แนะนำส้นสอนจนมากมาย พระพุทธเจ้าของเราที่จะบวดในคราวที่เป็นเทนกุมารท่านก็มาได้ไปเรียนอะไรมากมายมท่านไปเห็นต้นมาโมก<ม>ในสวนอุทยานท่านนั้นไปไปชมสวนอุทยานกับอมาตะทั้งหลาย ขึ้นหลังช่างผ่านไปก็เห็นมะม่วงที่มันอยู่ในสวนมันเยอะอทรงดีประไทยว่ากลับมาคงจะเสวยก,ก็ผ่านไปพกอมารตอยู่ข้างหลังเก็ะ เก็บมาม้วนตี้วยกระบองบ้างเอ้ยแสบบางในใบมันขาดจริงมันหักเพื่อมองวะเอาลูกมันมาทานกันหมดตอนเย็นกลับมาผ่านซ้อนอาจุยายานมาพนกกลมานจึงเ,เป็นพระเจ้าแผ่นดินคนนึกว่าจะ เสวยผลไม้ทั้งหลายนั่นจยชิีมรสมันดูว่ามันเรี่ยวหวานมันเค็มเป็นอย่างไรกลับมาตอนเย็นไม่มีเลยจริงมันก็หักใบมันก็ขาดเพราะอามาททั้งหลายนันฟาดมันใน้มันยับยืนหมดเลยท่านก็ถามว่าจนมะม่วงตนนี้ทําไมจริงมันถึงหักใบมันถึงขาดโดนไปหมด เขาบอกว่าพวกอมตทั้งหลายเอากระบองตอีมันฟาดมันเพื่อจะเอาผลมันมาบริโภคฉั้นั้นใบมันก็ถึงขาดกระจัดกระจายไปหมดจริงมันก็หักท่านก็มองเห็นมะม่วงอีกต้นหนึ่งว่าต้นนั้นทำมันทำมันทำไมจริงมันถึงไม่หัก ต้มมันถึงเย็นต้นนั่นเพราะว่ามันไม่มีผลถ้าไม่มีผลคนก็ไม่ต้องการมันต้องกามีขวางมันใบมันก็ไม่โดนริงมันก็ไม่หักถ้าเขาเข้าใจตอนนี้อืมพอดีก็เสด็จมาถึงพระราชวังพิจารณามามเรานี่มันทุกข์มันยากมันลำบากก็เป็นพระมหากษัตริย์ เดียวทรงห่วงใยราษฎร,รทั้งหลายเดียวเขาจะมาลบเอาแหลมนั่นเขาจะมายึดเอาทางนี้วุ่นวายแม้ถึงนอนอยู่ก็ไม่เป็นสุขยังฝันไปอีกาก็มาคิดเท่านั้นท่านมาเห็นต้นม่วงต้นนั้นมามันไม่มีลูกมีใบสดมีร่มเย็น เรานี่ก็ทําเหมือนมะม่วงต้นนี้มันก็มสบายดีจริงมันจะไม่หักด,ดีร่มมันก็จะเย็นพอดีมาถึงบ้านแต่ก็ภาวนาเลยออกบวชได้อาศัยเป็นมะม่วงเท่านั้นเหี่ททันไปดูต้นมะม่วงต้นนั้นเนี่ยตัดเปรียบเทียบเทียงกขบามหาเราพอาทานัน,น,นมันมีผลนราม หนากไม้ต้นมันก็ลำบากใบมันก็ลำบากกิ่งมันก็ลำบากมันยับยืนไปมันพังมันหักไปก็เพราะมันมีมีมีผลต้นไม้จะไม่มีผลมันสบายดีใบมันก็ไม่โดนกิ่งมันก็ไม่หัก่มมันก็เย็นดังนั้นถ้าเราไม่ควบคันอยู่ในคารวาสนี้แะพ่ะ่ะเป็นผู้ไปคนเดียว ไม่มีความคิดมากมันมีความลำบากมากจิตใจก็จะสบายท่านออกบวชั่นยเรียกว,ว่าใครถามว่าท่านใครเป็นครูเป็นอาจารย์ของท่านท่านบอกว่าต้นมะม่วงออกบวชเพ่าะใครเาะใครเป็นอุประชา,า์ต้นมะม่วงเป็นอูประชาเนี่ย ไปที่ไหนถามวัาใคเป็นอุปชาอาจารย์ของท่านต้นมะม่วงเป็นอุปชาอาจารย์ของฉันเนี่ยท่านนั้นเนี่ยไปแนะนำ,ำกาสอนเลยมากมายแล้วต้นมะม่วงเป็นเหตุให้ท่านมีความคิดน้อมต่อไปเป็นโอปนอายกธรรมว่า,าท่านก็ทำพาละาให้น้อย เป็นคนที่มักน้อยเป็นคนที่สะโดดเดิบจากสวรรคสมบัติจิตใจก็สบายออกบวชอันนี้ในคราวที่กันเป็นโพธิสัตว์ทผานบำเพ็ญมาด้วยเรื่อย,อยมาอย่างนี้นี่ก็เมือนการแันนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในโลกนี้มันเตรียมพร้อมอยู่แล้วที่จะสอนเรา ถ้าเราทำปัญญาให้เกิดยิ่เดียวเท่านั้นแะมันจะรู้แจ้งแทนตระดในโลกนี้เพราะว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้เตรียมพร้อมที่จะสอนให้พวกเราอยู่แล้วต้นไม้เครือเสาเถาวันทุกะตะกานในโลกนี้มันสแะสดงลักษณะอาการของมันจางความจริงอยู่อย่างนั้นทุกอย่างถ้าบุคคลมีปัญญาเท่านั้นไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องไปเรียนที่ไหน รู้ที่มันเป็นอยู่ของธรรมชาตินี้ก็ปัจจรู้ทำได้เหมือนพระเจ้าคุมมารเพราะสิ่งทุกสิ่งนั้นมันเป็นไปตามความจริงอยู่ไม่ได้ขาดเลยธารมีปัญญาทารสังวรสังรวมดูอยู่รู้อยู่ยเห็นอยู่ตามธรรมชาติอันนั้นนะ มันก็ปรุงอนิจจังสุขขังอนัตตาได้เาะนะั้นเช่นว่าต้นไม้ทุกทุกต้นออเราก็เห็นอยู่ในบนพื้นพักตรีนี้ต้นไม้ทุกต,นนตน้นมันจะเป็นไปนแนวเดียวมันจะเป็นไปนในแนวอันเดียวกันเป็นไปนในแนวอนิจจังสุขขังอนัตตาไม่เป็นของแน่นอนสาวรตัญอญอา ทุกๆต้นเสมอกันหมดต้นไม้มีเกิดขึ้นแล้วเบื้องต้นทุกต้นแล้วก็แปรไปในทางทต่างๆต้นผลที่สุดมันก็ดับไปอย่างนี้ทุกต้นเนี่ยถ้าเราเห็นต้นไม้เต็มนๆนั้นเราก็น้อมจะมาถึงตัวสัตว์ตัวบุคคลเราตัวเราก็มันนคนคนด่นของมันนันมันก็มีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้น ในท่ามกลางมันกบแปลไปเกิดขึ้นบางต้นมันก็อสร้งอยู่ตั้งอยู่แล้วมันกบแปรไปเปลี่ยนไปผลที่สุดก็สลายไปนี่สแสดงว่านี่คือธรรมะต้นไม้ทุกต้นในหลายต้นกบเป็นต้นไม้ต้นเดียวกัน แาว่ามันเหมือนกันโดยอาการที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตั้งของมันอยู่เมื่อมันตั้งอยู่แล้วมันก็แปรของมันไปเมื่อมันแปรไปแล้วมันก็เปลี่ยนไปมันก็หายไปสาบสูนไปดับไปสิ้นไปเป็นไขยะวัยังมีความสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดาเนี่ย มนุษย์เราทั้งหลายสมมือนกันถ้าเป็นผู้มีสติอยู่รู้อยู่ศึกษาอยู่้วยปัญญาด้วยสติสัมปชัญญะเราจะเห็นธรรมะอันแท้จริงคือเห็นมนุษย์ของเรานี้เกิดขึ้นมาเป็นเบ้องต้นเกิดขึ้นมาแล้วพอตั้งอยู่เมื่อตั้งอยู่แล้วก็แปรไปแปรไปแล้วก็เปลี่ยนไป ร้ายไปถึงสุดก็จบทุกคนเป็นอยู่อย่างนี้ฉะนั้นคนคนทุกๆคนในสกุลโรคอันนี้ก็เป็นอันเดียวกันฉะนั้นถ้าหากเราเห็นคนคนเดียวชัดเจนแน่ของมันกันจะเห็นผลทั้งโลกมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นนอกนั้นไปทุกสิ่งสารพัดอันนี้เป็นธรรมะ ที่นี่สิ่งเราไม่มองเห็น้วยตาคือใจของเรานี้เมื่อความคิดมันก็เกิดขึ้นมาความคิดนั้นก็ตั้งอยู่เมื่อตั้งอยู่แล้วความคิด้นก็แฟไปเมื่อแปลเรีย้วาราศศูนย์ไปเท่านั้นเรียกนามมาทำสักก็จะความรู้สึกเกิดขึ้นมาแล้วหลับไปเนี่ยนี่คือความจริงมันเป็นอย,อย่างนั้นอันนี้ร่วงเป็นไปอริยสัจจะทำทางนั้น ถ้าเราไม่มองดูตรงนี้เราก็ไม่เห็นอมไม่เห็นฉะนั้นเมื่อเรามีปัญญาเราเรเจะได้ฟังธรรมพระพุทธเจ you ้าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ตรงไหนพระพุทธเจ้าอยู่ตรงที่พระธรรมพระธรรมอยู่ที่ตรงพระพุทธเจ้าอืมอยู่ตรงนี้แล้วพระสงฆ์อยู่ตรงไหนพระสงฆ์ก็อยู่ที่พระธรรมพระธรรมก็อยู่ที่พระพุทธ นี่เราตรงมาไปจุดเดียวกันอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าอความจริงในโลกอันนี้มีอยู่นามธรรมคือความคิดรู้สึกนึกคิดนี่ก็เป็นของไม่แน่นอนออมีความโกรธเกิดขึ้นมาแล้วความโกรธมันก็ตั้งอยู่เมื่อความโกรธตั้งอยู่แล้วก็ความโกรธก็แปรไป เมื premises, ่อแปรไปได้ความตัวต oh. ้องขอนสลายไปเนี่ยเมื่อความสุขเกิดขึ้นมาแล้วความสุขมันก็ตั้งอยู่เมื่อความสุขตั้งอยู่แล้วเป็นต้นความสุขก็แปรไปเมื่อความสุขแปรไปได้ความสุขก็สินหายไปหมดนี่ยก็ไม่มีอะไรอืมอ่ามันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ทุกการทุกเวลาอ่ทางรูปอันนี้แต่ทางนามอันนี้ ทางของภายในคือรูปนามวันนี้เป็นอยู่อย่างนี้ทางของภายนอกคือต้นไม้ภูเขาเถาวันทุกประการนี้มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้อันนี้ก็เรียวกว่าสัจธรรมถ้าใครเห็นธรรมชาติก็เห็นธรรมะถ้าใครเห็นธรรมะก็เห็นธรรมชาติอืมถ้าใครเห็นธรรมชาติเห็นธรรมะจะเป็นผู้รู้จักธรรมะ มไม่ติดร้ายเพระนั้นถ้าผู้มีปัญญาจะไม่จำเป็นเพราะมันเกิดดับเกิดได้มันดับเกิดได้มันกระด,ดับอยู่ทุกเวลาทุกการทุกสมัยอยู่ก็มีเพรามันอยู่นะนั้นพวกเราทั้งหลายนั้นคารมามีสติ มีความระลึกได้อยู่สัมปัจ,ปจัญจะมีความรู้ตัวอยู่ทุกอิริยาบถการยืนเดินนั่งนอนผู้รู้ทั้งหลายนั้นก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นมาให้รู้ให้เห็นธรรมะตามเป็นจริงอยู่แล้วทุกเวลาทุกการทุกเวลาอืม ฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเรานั้นทุกวันนี้ท่านก็ยังไม่ตายแต่บุคคลเราเขา้าใจว่าท่านตายไปแล้วท่านิพพานไปแล้วความเป็นจริงนั้นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงนั้นท่านไม่นิพพานและก็ท่านยังอยู่และก็ท่านยังช่วยมนุษย์ทั้งหลายที่ประพฤติปฏิบัติชอบอยู่ทุกเวลา คือธรรมะนั่นเองใครทำดีก็ต้องได้ดีอย,ววยรรรู่วันอย่างครรใครทำชั่วมันก็ได้กลมชั่วอืเรียกว่าธรรมถ้าธรรมนั่นเองก็เรียกว่าระพุธิจ้าธรรมนี่นเองเป็นต้นธรรมระพุทธเจ้าของเราให้จิน่อพพิธเจ้าก็เรียกว่าธรรมท่านจึงตรัสว่าพิสูจน์ทั้งหลายใครเห็นธรรมคนนั่นเห็นเรา ใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรมสแสดงว่าพระพุทธเจ้าก็คือพระธรรมพระธรรมนั้นก็คือพระพุทธเจ้าธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรรู้นั้นเป็นธรรมะที่มีอยู่ประจำโลกเออ ไม่สูญหายเหมือนก,นกันกับน้ำในพื้นแผ่นดินนี้มีอยู่บูรุษขุดบอ่อลงไปให้ถึงน้ำก็เห็นน้ำในใช่นว่าบุรุษนั้นไปแก่งน้ำไปทำน้ำให้มีขึ้นบุรุษนั้นลงกำลังขุดบอ่อเท่านั้นให้ลึกลงไปให้ถึงน้ำน้ำมันมีอยู่ ในเชื้อบท่านไปแต่งนาะอันนี้ก็อฉันใดฉันนั่นเหมือนกันก็พุทธเจ้าของเราเหมือนกันท่านไม่ได้ไปแต่งธรรมะท่านไม่ได้ปัญญาปัญญัติธรรมะบัญญัติต่อบัญญัติที่มันมีอยู่แล้วธรรมะมีอยู่แล้วจันพิจารณาเห็นธรรมะไม่ได้ไปแต่งธรรมะธรรมะคือความจริงมีอยู่แล้วท่านเข้าไปรู้ความจริงอันนั้น ความจริงอันนั้นมีอยู่ฉะนั้นจริงเรียกว่าพระพุทธเจ้าถนักจัดรู้ธรรมจัดรู้ธรรมพระพุทธเจ้าจัดรู้ธรรมคือไปรู้ธรรมที่มันมีอยู่ไปรู้ธรรมไปรู้สภาวะที่มันเป็นอยู่ไม่ได้นนไปแต่แงตั้งเป็นมามันเป็นกบ,บุุรษที่ขุดบอกไม่ได้ไปแต่แงน้ําไม่ได้ไปทําน้ําให้มันเป็นน้าคือน้ํามันมีอยู่แล้ว เียงแต่ว่าลงกําลังขุดบอ่อเท่านั้นลงไปในริกระเห็นน้ำกันนั้นไอธรรมะที่มันมีอยู่นี่คือความจริงในโรคนี้ยไม่ใช่พระพุทธเจ้าท่านไปนแต่งตั้งมันคือมันมีอยู่แล้วฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นไปเห็นธรรมเ็เดียวกว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั้นก็คือพระธรรมที่ไปกัตตรู้ธรรมะนั้น ตรู้นั้นคือรู้ธรรมนั่นอเองแหละจะสอบพระพุทธเจ้าทุกวันนี้ก็ยังอยู่พระพุทธเจ้ายังไม่ตายพระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็ยังไม่ตายท่านจึงบอกว่าใครเห็นธรรมคนนั่นเห็นเราเนี่ยใครเห็นเราคนนั่นเห็นธรรมนี่ตัวแสดงว่าพระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็คือพระธรรม ะธรรมนี้เป็นเหตุให้บุรุษทั้งหลายมีเป็นรู้เป็นพระพุทธเจ้าใครจะเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้าดังนั้นพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ยังเมตตาปรุมาสัตว์ทั้งหลายอยู่ยังช่วยมนุษย์สัตว์ทั้งหลายอยู่ตามเวลาถ้ามนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายมีความบุิปฏิบัติดีจงลักภักดีต่อพระพุทธเจ้าต่อธรรมะ บุคคลนั่นก็ยังมีคุณงความดีอยู่ตลอดทุกวันนี่เลยขาดไปทางไหนเป็นอย่อยางนั้น mm hmm. แต่นั้นพอเรามีปัญญาแล้วก็เห็นว่าไม่ใช่ว่าเราอยู่ห่างต่อพระพุทธเจ้าเดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่ที่ต่อหน้าต่อพระพุทธเจ้าอืเป็นต้นเมื่อเราเข้าใจในธรรมะเมื่อไรเนี่ยก็เห็นพระพุทธเจ้าเมื่อนั้นอื แค่นั้นธรรมะก็ยังมีอยู่พระพุทธเจ้าก็ยังมีอยู่พวกเราทั้งหลายนั้นก็ต้องตั้งใจให้เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็เป็นนั้นว่าสิ้นจบลงแล้วในการประพฤติธปฏิวัติเราจะนั่งที่ไหนจะยืนจะเดินที่ไหนก็ไยฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นท่านจึงให้อยู่ในที่สงบสังวรสังรวมอินทรีย์ตาหูจมูกรื่นกายจิตนี้เป็นหลักไว้เพราะสิ่งทั้งหลายมันเกิดขึ้นที่ตรงนี้ไม่เกิดขึ้นที่อื่นถ้ากขาจะจับจึงห้สังวรจึงห้สังรวมให้รู้จักเหตุที่มันเกิดขึ้นตาหูจมูกรื่นกาย,ายจิต ไอ้ความดีทางไหนเกิดขึ้นที่นี้ความชั่วทางไหนก็เกิดขึ้นที่นี้อ,อินทรีย์ท้งลายนี่คืออยู่ในตัวของเราเต็มใหญ่ตาก็เป็นใหญ่ในการเห็นลูกหูก็เป็นใหญ่ในการฟังเสียงจมูนั้นก็เป็นใหญ่ในการสูดดมรินก็เป็นใหญ่ในการบีมรถร่างกายนี่ก็เป็นใหญ่ในการถูกต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง เป็นต้นจิตใจนี้ก่อนที่เป็นท่านเราจะเป็นธรรมารมเกิดขึ้นมาท่านเรียกว่าอินทรีย์ทั้งหกนี้เป็นผู้เป็นใหญ่มีอยู่แล้วในตัวของเรารอบเืราะนั้นเกียเจิราผู้จะมาประพฤติปฏิบัติเท่านั้นนยอืเป็นของง่ายเป็นของไม่ยาก อะไรทุกอย่างเขาพระพุทธเจ้าท่านบอกหรือมดทุกอย่างคล้ายๆว่าท่านสร้างสวนผลไม้ไนสวนหนึ่งเราไม่ต้องสร้างเลยท่านมาเชิญพวกเราทั้งดลายไปกินผลไม้ที่สวนที่ท่านปลูกไว้เท่านั้นศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีพ้อประพุทธปฏิบัติทุกประการนั้นท่านแนะนำสอนมหมดทุกอย่างไม่ใช่ว่ามันไม่มี นั่นไม่ต้องไปแต่งเอาไปตั้งเอาไปบรรยัตยิเอาไปคิดเอาก็มาทําตามในะสิ่งที่มันมีอยู่นี้ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนในนี้มันมีอยู่แล้วอย่างนั้นพวกเราเาเป็นผู้มีบุญเป็นผู้มีโชคอืมมาพบของที่มีอยู่แล้วสวนท่านมีอยู่แล้วผลธรมให้ก็มีอยู่แล้วอะไรทุกอย่างมีทั้งหมดทั้งนั้นพรบุญสมบูรณ์แล้ว ขาดแต่บุคคลจะไปรับประทานผลไม้เท่านั้นอันนี้ก็ฉันนั่นเหมือนกันเพราะว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าผิดกอดีถูกกอดีควรกอดีไม่ควรกอดีท่านสอนหมดทุกป่งทุกประการเนี่ยยังเหลือแต่บุคคลจะมีศรัทธาเข้าไปปฏิบัติเท่านั้นก็พอแล้วฉะนั้นจึงเห็นว่าพวกเรานี่มีโชคหลายมีบุญมาก ม,มองไปถึงสัตว์แล้วสัตว์ทั้งหลายมันจะเป็นเป็นสัตว์ที่มีอาภัพมากเช่นัวควายหมูหมาสัตว์ต่างๆนั้นเป็นสัตว์อาภัพไม่มีโอกาสที่จะรู้ธรรมไม่มีโอกาสที่จะเรียนธรรมมีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรม เมื่อไม่มีโอกาสที่จะเรียนทมจะรู้ทมจะปฏิบัติทมจะเห็นธรรมแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะพ้นทุกนี่ยี่เลวสัตว์เป็นสัตว์ที่อาพัพสัตว์ที่เสวยกรรมเป็นอยู่เป็นต้นอืมมนุษย์เราทั้งหลายนี้ไม่ควรทําตัวแรงเป็นมนุษย์ที่อาพัพ คือไม่มีข้อประพิไมม่ีข้อปฤฏิบัติอย่าให้เป็นคนอาพัฒคือคนหมดหวังคือคนหมดหวังจากมรรคผลอิพานคนมีความหมดหวังจากคุณงามความดีเป็นต้นอย่าไปคิดว่าเราหมดหวังแล้ว อย่างนี้เป็นต้นจะเป็นคนอาภัพจะเป็นคนอาภัพเหมือนสัตว์ทั้งหลายเหมือนสัตว์เจ้านทั้งหลายเป็นสัตว์ตที่มีอาภัพคือไม่อยู่ใน่ายของพระพุทธเจ้าไม่อยู่ในวงร้อมของพระพุทธเจ้าเนี่ยอืมฉะนั้นมนุษย์เหล่านี้จึงเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมี ที่สมควรถ้าหาว่าบุคคลเราทาั้งหลายนี้มาปรับปรุงความเข้าใจความเห็นความรู้ของเจ้าของในปัจจุบันนี้ก็เป็นเหตุที่จะได้ประพฤติปฏิบัติให้รู้ทำรรให้เห็นทำรรในเสนอที่เกิดเป็นมนุษย์ปัจจุบันนี้ได้แต่นั้นมันจึงต่างจากสัตว เป็นพระพระสัต์ไม่ใช่อส菩萨เป็นสัตติโกนกับพุทธธรรมอันนี้พระพุทธเจ้า,ท,าท่านจริงแนะนำท่านสอนพวกเราทาั้งหลายว่านี้ธรรมะก็มีอยู่นี้ต่อหน้าของพวกท่านทาัน้งหลายนี้พระพุทธเจ้านี้ก็นั่งอยู่เฉพาะหน้าของท่านทาัน้งหลายนี้มีอยู่แล้วอืม ท่านจะไปหาที่ไหนเมื่อไรจรึงเป็นที่ว่าพวกเราทั้งรายนั่นเป็นผู้ที่จะสมควรไมไี่กจะทำดีเดี๋ยวก็ดีีไม่ยจะทำชั่วก็ดีชั่วเห็นอยู่เป็นอยู่รู้อยู่อย่างนี้ฉะนั้นจึงเรียกว่าพวกเราทั้งลายนี้เป็นคนที่มีบุญ เนือสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงซุ่งจินมสัตวยิราชานทั้งนั้นถ้าหากว่าเราคิดไม่ถูกไม่ป,ประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นต้นมันก็จะตาดลงไปเป็นสัตวยิราชานเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นนสุรกายเป็นยักษ์ เป็นผีสารพัดอย่างมันจะเป็นได้อย่างไรเราก็มองดูในจิตของเรานี้เมื่อความโกรธเกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรนั่นแหละเมื่อความหลงเกิดขึ้นแล้มันเป็นอย่างไรนั่นแหละเมื่อความโรคเกิดขึ้นแล้มันเป็นยังไงภาวะทั้งหลายเหล่านี้แต่มันเป็นภพเป็นภพแลวมันก็เป็นชาติ